ซุนวู หรือที่คนทั่วโลกรู้จักในชื่อ SunTzu หรือ Sun Tzu คือปราชญ์และนักยุทธศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินจีนโบราณ ผู้ที่ชีวิตและความคิดของเขาได้เปลี่ยนโลกการสงครามไปตลอดกาล ซุนวูเกิดในแคว้นฉี ก่อนจะเดินทางมาสู่แคว้นอู ในช่วงที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยสงครามระหว่างรัฐ เมื่อยังหนุ่มเขาเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ หมั่นสังเกตชีวิตประจำวัน ความคิดของผู้คน และเหตุผลเบื้องหลังชัยชนะกับความพ่ายแพ้ในการศึก แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น คือความสามารถในการมองสงครามไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นศาสตร์ของกลยุทธ์ ที่ต้องใช้สติปัญญา ความเข้าใจมนุษย์ และการวางแผนลึกซึ้ง เมื่อถูกเชิญเข้าสู่ราชสำนักแคว้นอู ซุนวูได้พิสูจน์แนวคิดของตน โดยการฝึกนางกำนัลให้กลายเป็นนักรบภายในเวลาอันสั้น สร้างความตะลึงให้กับกษัตริย์อูหลอ ผู้ซึ่งต่อมาได้แต่งตั้งเขาเป็นแม่ทัพใหญ่ ในสนามรบจริง ซุนวูใช้กลยุทธ์เหนือความคาดหมาย เขาวางกับดักศัตรู ทำให้กองทัพที่มีกำลังมากกว่าหลายเท่า พ่ายแพ้ลงอย่างน่าเหลือเชื่อ ทุกชัยชนะของเขาไม่ใช่เพียงเพราะดาบหรือหอก แต่เพราะสติปัญญาและการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างลึกซึ้ง และนี่เองที่ทำให้เกิดผลงานอมตะ ศิลปะแห่งสงคราม ตำราที่ไม่ได้สอนแค่การรบในสนาม แต่สอนให้เข้าใจชีวิต การตัดสินใจ และการเอาชนะอุปสรรคด้วยปัญญา จนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า สองพัน ปี ความคิดของซุนวูก็ยังถูกนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทหาร การเมือง หรือแม้แต่การทำธุรกิจ ถ้าคุณอยากรู้ว่าชายคนหนึ่งซึ่งใช้สมองมากกว่าดาบ สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้อย่างไร ติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่องของเรา แล้วคุณจะเห็นว่า ศิลปะแห่งสงครามไม่ได้เป็นเพียงตำราสำหรับนักรบ แต่คือบทเรียนของชีวิต